นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจได้กล้อง สามร้อยหกสิบองศามาด้วย ระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์หน้าให้ หก จุด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี daylight กระจังหน้าโครเมียมตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งที่สำคัญปี สองพันสิบหก เป็นรุ่นพรีเมียม กล้อง สอง ตัว ล้อแม็ก สิบแปด นิ้วยางเบิกให้ใหม่เรียบร้อยแล้วกระจกมองข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวในตัว กล้องสามร้อยองศา blind spot กันสาดสี่บาน rack หลังคา บันไดขึ้นลงซ้ายขวา กุญแจ keyless ครบ สอง ดอก ระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อที่สำคัญนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อ จมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลย ด้านท้ายก็กว้างขวางเปิดอเนกประสงค์แบบนี้เบาะแถว สอง แถว สาม สามารถปรับพับขนสัมภาระได้แบบจุๆแบบนี้ ส่วนด้านท้ายมีสปอยเลอร์หลังไฟเบรกสามปัดฝนหลังกล้องมองหลัง built-in ให้เรียบร้อยแล้ว สอง จุด เซ็นเซอร์หลังให้ด้วย หก ตำแหน่ง โฟร์ wheel ตรงรุ่นนะครับ ส่วนที่ภายในนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control entertainment ระบบเกียร์ paddle shift push start กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัวกระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บานออโต้บานเดียวฝั่งคนขับคอนโซลเนียนๆไร้ริ้วรอยจอบินเดิมจากโรงงานระบบ Navigator รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้ว Air Dual แยกซ้ายขวา จอแสดงผลของ Air เป็นแบบดิจิตอล blind spot เกียร์ออโต้มี shift lock โหมดสปอร์ต สามารถจอดแปะได้ฟังก์ชัน โฟร์ wheel traction ขึ้นเขาลงเขาเบรกมือไฟฟ้าเบาะหนังสีดำ แบบปรับไฟฟ้าทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดทั้งแถว สอง แถว สาม สมบูรณ์พร้อมใช้งานมาพร้อมกับแอร์ราวและจอกลาง ส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้นะครับ ตามสไตล์รถเกรด A น็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาคานเดิมน็อตไม่มีขยับสักตัวปั๊มเบรก เอ บี เอส เครื่องแห้งๆ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่าง ที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานรอยอาร์คห้างรอยมาร์กอยู่ตรงศูนย์ทุกจุดแบตเตอรี่ จี เอส ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน